สวัสดีครับทุกท่านครับ
สวัสดีครับ กล้องเจอกล้องครับพี่น้อง
ไปไงมาครับนี่
ก็มาจากทางนู้นครับแต่ไปทางนี้
อ๋อมาจากทางโน้นโอ้ตายแล้วคุณลุมไหมแม่ถึงฟังคุณมั้งหน้าวะ <laughs> เอาสวัสดีทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบเบียดัมซิ่งเด้อพี่น้อง โอ้คนดังมาหาครับนี่
พาไปดู พาไปดูเนี่ย
ฮะ เอาดูวะไม่เคยเห็นมั้ลูกค้ามาดูรถครับ
ว่าจะมาจบซะหน่อยเนี่ย
ล็อกกี้ ตัวแรงของเราเพิ่งมาถึงครับนี่ผมยังไม่ได้นอนเลยเอามาเฮาอีก นี่
ไม่ชวนเลยไม่ชวนเลยไม่ชวนไปดู
ลูกพี่
มาดูหน่อยจะจบหรือไม่จบครับเนี่ย
ตามมาดูถึงบ้านเลยครับ
กำลังหาอยู่พอดีร็อก
ตัวแรง
ทำไมว่าตัวแรง
โอ้พี่ขับดูอ่ะ
เอามาเท่าไหร่
ฮะ
200,000 ป่ะ
มา200,000แล้วพี่มายังไม่เก็บงานอะไรเลย
บอก VIP ไหม
เบาะ VIP เบาะสปริงไม่ต้องครับต้องเบาะยางใน
โอ
โอ้้ ภายในก็ ธรรมดาเนอะ รถเดิมๆ
ผูอ่ะข้างบนผูไหม
ไม่พุ
อ๋ออันนั้น
ไอ้นั่นเฉยๆไอ้
เลย
เขาเรียกอะไรอ่ะ
กันความร้อน
กันความร้อนมัน กาวมันหลุดอ่ะ
เครื่อง195ป่ะ
เครื่อง195
สายเกียร์เหมือนใส่มาใหม่เลย
ลูกค้ามาดูรถครับมาดูว่าจะจบไหมให้ผมเท่าไหร่นี่เอาให้ผมเท่าไหร่
นะ
ให้ผมเท่าไหร่
โอ้ ไปนอนคิดก่อน
ดูระบบเขานี่ดูระบบมีดักนงดักน้ำดูอะ
สี่
รถห้างเนาะ
รถเสียบอกรถห้างอ่ะ วันนี้เยอะช่วงสั้นแล้วเนาะ
ใช้ได้เลย
นี่ต่อดำได้เลยเนาะ ช่วงสั้นแล้วนี่
ดูเผาเพอเขาแน่นตึบอะไม่มีโยกเลยอะใหม่ๆเลยอะ
ไม่มีโยกเลยแล้วอันนี้เมื่อกี้มันโยกไหมอ่ะ
อันนั้นมันดิ้นอันนั้นมันดิ้น อ๋อ
โอ้ล้างเสร็จเรียบร้อย
รีวิวชัดจัดเต็มครับ F หน้าหลังอันนี้ล็อกแท้รถห้างครับ สภาพก็พอดูได้ครับยังไม่เก็บงานครับเดี๋ยวมันจะ
แหนบไทยเลยเนาะ
ใส่แหนบไทยเลยแหนบดูอะรถ เดิมๆเลยพี่ ไม่ค่อยได้ใช้งาน
มีตรงเตงด้วย แต่ก่อนคันนี้เป็นอะไร
แต่ก่อนเป็นรถขวดน้ำ
คนน้ำ
ถังน้ำอ่ะถังดูดขี้ นี่
คัสซีนอก
ภาษีไม่รถป้ายแดงบ้านเราเลยไหม
อ๋อรถ
ป้ายแดงบ้านเราอ่ะ
ไทย
ล็อกไทยบ้านเราอ่ะ ดินด่วนมาดูด้วยตัวเองเลยครับบอกว่ามันมีไหมราคานี้อยากเห็นกับตาครับ มาดูเลย เดี๋ยวหาว่าผมหลอกแต่มันสวยดีเลยพี่ เอาจริง
ได้นะ
จะไปหาที่ไหนได้ราคานี้น่ะ
200,000เนาะ
โอ้เงิน200,000น่ะเอาดำหาดำมือสอง 6-7 หมื่นมาวาง เงินไม่ถึง300,000ดีกว่าซื้อ115 อันนั้นเกียร์ฟงเกียร์ฝากมีหมดเลยเด้เนี่ย
นี่มันเกียร์เล็กเหรอ
อันนี้มันเป็นไอ ไม่ใช่เกียร์เล็ก ห้าเกียร์ใหญ่ไหม
ห้าเกียร์ใช่ไหมเออมันห้าเกียร์
ห้าเกียร์ใหญ่ไหมเออ
เออถ้าหกเกียร์มันไม่ใช่อย่างนี้
หกเกียร์มันจะยาว
โอ้มีเกียร์ฝากมาแล้วเนี่ย
ใช่เกียร์ฝากยิงลมอีกนั่นน่ะ ไม่ธรรมดา
ใช่มันลมแท้อะไรเนี่ย
ของแท้เลยเดิมๆเลยของมันเลย มาตรฐานเนี่ยพี่ดูแต่กากบาทวะนี่ดูมันใหญ่มากเลยอ่ะ
มีแบบนกเอี้ยงกระบาดไหมมีไหมนกเอี้ยงกระบาด
นั่นแหละเนาะ ผมเห็นแต่กาขันได้เลย เดี๋ยวลูกพี่จะได้ไปขัน <laughs>
โอ้แบตใหม่วะแบตใหม่อะ
แบตใหม่ผมใส่ให้ใหม่ๆเลย ไม่รู้ว่าจะขาดทุนหรือได้กำไรครับงานนี้พี่น้อง
อ๋อทำไม
ป้าเราบอกว่าไม่ต้องขายครับ
ใช้เองดีกว่าราคาเนี่ย
ป้าเราบอกว่าไม่ต้องขายมันหาไม่ได้ครับ
ใครอยากได้ก็ขายครับ
แต่ผมว่าผมจะขายครับผมไม่มีตังค์ครับสิ
ถ้าผมขายได้แบ่งเปอร์เซ็นต์ผมหน่อยเด้อ
เพิ่งทำความสะอาดนี่มันต้องปูพื้นใหม่แต่ว่าพวก body อะไรก็สวยดิ
ทำเบาะทำใหม่ โอ้ยเปลี่ยนเบาะยาวนี่เลย
ใช่เบาะไทยเบาะต้องหุ้มใหม่แต่ว่าพวกคอนโซลมันครบหมดเลย
ใช่ รื้อใหม่หมดเลยรื้อใหม่แล้วก็ทำสีใหม่หมด
ครับ แต่หัวมันบางไง
มีเป็นบ้างแล้ว
สวยไหมนะ สวยราคาได้ไหม
ราคามันสูงมากเลย
นี่ ติดเครื่องดูวะ
ติดให้ดูหน่อย
ติดเครื่องดูไปบิดกุญแจดูรถผมจับกุญแจก็ติดแล้ว
เหรอ
เดี๋ยวผมจะไปรีวิวเด็กพี่บุตรนะครับพี่บุตรว่าพาเด็กมา
คาเกียร์ไหมเนี่ย
ไม่ค้า
พาดู
คาเตียง เยอะ
โอ้ แม่ โอ้เสียงนิ่มเลยว่ะ
เป็นไงเป็นไง
โอ้ไม่มีเสียงเลยเนาะ ไม่มีเสียงวงเสียงวาวเลย
นี่ครับนิ่มมากเลยครับเครื่องโคตรนิ่มอ่ะ FC เครื่องใหม่มากครับตอนนี้ ติดเครื่องแล้วนะครับ ดินด่วน
โอ้ราคานี้ไม่มีอีกแล้ว
รถค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะ
ถ้าเสียเบียร์ซื้อมา
ผมขับมาจากชลบุรีอ่ะ FC ผม
รถถือว่าผ่าน
วิ่งแบบผู้ขับสบายมากครับ
เดียว ถ้าเสียเบียร์ซื้อมาเนี่ยถือว่ารถคันนี้ดี
ดีครับไม่ดีไม่เอามาครับ
ถ้าไม่ดีไม่เอามา
ไม่เชื่อ โอ้ของแท้ครับ เดี๋ยวพาไปรีวิว เด็กพี่รุ่นนะ
เอ๊ะ รู้อะไร ใครอยากได้ก็ออกมา
พี่วุฒิวันนั้นไม่ใช่คนนี้ ไหนไปกระจกหน่อย
แล้ว
วันนั้นไม่ใช่คนนี้เปิดโลกชัดๆสิ
ก็บอกให้เปิดหน่อย
โอ้เปิดเยอะๆ <laughs> ไปไหนมา ฮะ
ฮะ
โอ้ตาย
อะไร
พี่วุฒินี่มันร้ายจริงๆว่ะ ไม่ไหวครับ โอ้เอารถไม่ต้องถ่ายแล้วครับถ่ายเมียกันนี่แหละ ถ่ายกันไปกันมา
คุณก็ถ่ายของผมไม่ผมไม่ถ่ายของคุณอ่ะ
ไม่ถ่ายหรอกร้อน
เอาในรถเราอยู่
ราคา น่าใช้ไหมเสาดมเอาไปช่วยงานสับเปลือดิ ผม
โอ้ง่าย ถูกมากเลยนะ
นั่นแหละผมว่า
นี่ราคานี้เนี่ยได้เล่มไปไหม
ได้ครับครบเลย
ฮะ
ใบมะม่วง
อ๋อว่าอินวอยซ์ป่ะ ฮะ
เล่มมันเอกสารมันไม่ครบ
เอกสารยังไม่ครบ
นี่แหละจะไป
ขาดอะไรมั่งเอา
ฮะ
ขาดอะไรมั่ง
ขาดเงินนะพี่ถ้ามีเงินก็ได้ทุกอย่าง
เหรอ คือเอาไปทำทะเบียนได้ใช่ไหม
ได้หมดเลยครับ
ได้หมด
ได้ครับ
เอา
จะเอาแบบไหนขอแค่บอกผมอ่ะ
ใช่ไหม
ขอแค่บอกผมเงินถึงก็ได้หมด
เงินถึงก็ได้เลยทะเบียน
สบายกับผมนี่ไม่ต้องซีเรียส
อันนี้ขับมาอย่างนี้เลยหรือว่าขึ้นรถ
ขับมาอย่างนี้แหละพี่จากชลบุรีอ่ะ
เหรอ
บ้านบึงอ่ะ
มันมึง
โอ้ไม่ใช่บ้านบึง
อะไร
ไอ้ พานทองบ่
พานทอง
พานทองชลบุรี
พานทอง
พามาเลยอย่างเท่เลยพี่ หาที่ไหน
นี่ทำดำได้เลยเนี่ยช่วงเราได้แล้ว
นั่นแหละสภาพมันได้กระทรวงกระสีมันสวยด้วย
ไม่ได้
นั่นแหละ อีกอย่างเครื
ไม่ออกงานหรอ่
องมันดีเลยฮะ
ไม่ออกงานหรอ
ออกปรุงรถจอดอยู่บ่อเด้ วันนี้ติดงาน ติดเปียวรถแล้วก็ปลาเราไปช่วยงานช่วยอะไรด้วยก็เลยหยุดเลยวันหนึ่ง
ไปงานศพไหม
ไปมาแล้ว ผมไปจุดธูปแล้วผมก็กลับเนาะ ไม่กล้าอยู่นานนี่อายเขาเนาะมีแต่แขกท่านมีเกือบทุกคนเนาะ ผมละอายเขาจนโอ้
อายทำไม
โห
เราไปทำบุญ
นั่นแหละผมก็ไปจุดธูปจุดเทียนแล้วก็กลับเลย
เดี๋ยวผมจะไป
ไปตัว
จุดธูป
ไปกับเด็กนะ โอ้ เรียนจบยังเด็ก เหมือน
ยัง
ยังใช่ไหมม.6บ่ม.6หรือปีหนึ่ง
ไวทองแล้ว
พูดไม่ออกครับ โดน
ไวทองแล้วนั่นน่ะไวทอง
เอา ก็นี่ครับ
เอาคลิปนี้บ๊ายบายครับ
ล็อกกี้สภาพนี้เนาะ
เดี๋ยว
FC เนาะ
ผมไปงานศพก่อน
หาที่ไหนได้ครับ มีถ้ามีก็บอกผมด้วยนะ
ราคา